วันนี้เรามาคุยเรื่องกฎกติกามารยาทในชั้นเรียนนะคะ หรือที่ครูรี่เรียกว่า Golden Rules in Creative Drama Class จริงๆ Golden Rules พวกนี้นะคะ คุณครูประจำชั้น คุณครูประจำวิชา ถ้าเป็นคุณครูอาชีพเนี่ยเขาก็จะใช้กันอยู่เป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้วนะคะ แต่บางทีเราก็เผลอละเลยได้เหมือนกันนะ เอาจริงๆ ครูรี่สอนมาเนี่ย บางทีรีบไงใจร้อนก็อยากจะเข้าสู่บทเรียนเลย เริ่มกิจกรรมเลย ลืมทวนกฎกติกาในห้องเรียนนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลืมนะ การจัดการชั้นเรียนวันนั้นก็คือสรวน เราลืมเด็กก็ลืมก็พยายามเตือนตัวเองด้วยเหมือนกันเรื่องกฎกติกาในการอยู่ร่วมกัน แล้วเอามาแชร์ให้ทุกๆท่านในวันนี้ก็คือที่บ้านก็ทำได้ด้วยกติกาของบ้านเราเป็นแบบนี้นะคะ อย่างในคลาสเนี่ยกติกาจะง่ายๆเลยค่ะ มันเป็นการปลูกฝังทักษะชีวิตพื้นฐานสุดๆนะคะสำหรับเด็กที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคม หนึ่ง คือ take care of yourself your friends and your things ดูแลเรื่องความปลอดภัย safety first นะคะ เพราะว่าบางทีวิ่งวิ่งไปสะดุดขาตัวเองล้ม อันนี้คือพูดถึงตัวเอง ครูที่ตอนเด็กๆคือล้มเองเสมอนะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่รองเท้าพิเศษอะไร เท้าเปล่าก็ขาพลิกได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้ดูแลตัวเองมีสติในการเดินเวลาพื้นที่ที่มันต่างระดับหรือวิ่งไล่จับกับเพื่อน สอง คือดูแลเพื่อน ตัวเองเอาให้รอดแล้วก็ดูแลเพื่อนให้ปลอดภัย รวมทั้งสิ่งของไม่ให้พังเสียหาย เพราะว่าเป็นของส่วนรวม เป็นพื้นฐานมากจริงๆอ่ะในการอยู่ร่วมกันในสังคมกับผู้อื่น แล้วก็จะขยายผลต่อไปเมื่อโตขึ้นคือก็จะไม่โกรธแล้วเอาไม้ไปตีหัวคนอื่นใช่ไหม <laughs> มันมีข่าวเกิดขึ้นมากมายคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ แล้วก็ไปทำร้ายคนอื่น ซึ่งเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นนะคะ เด็กๆก็ต้องเรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกเริ่ม ตัวอย่างข้อที่สองในกฎกติกาของครูรี่ก็คือเรื่องของการสื่อสารในชั้นเรียน เวลาที่เราเล่นละครน่ะมันจะต้องพูดแค่ทีละคน ซึ่งละครเมื่อเราไปกำกับว่าพูดทีละคนทำทีละอย่างเพราะว่าเราเอามาจากชีวิตจริงค่ะ คือเวลาเราอยู่รวมกันหลายคนเยอะๆอะ ถ้าพูดพร้อมกันทีเดียว สามสี่ คนฟังรู้เรื่องไหม ก็ต้องบอกเด็กๆว่า มีคนพูดต้องมีคนฟัง หากใครต้องการพูดให้ยกมือ ยกมือค้างเอาไว้ เมื่อครูผายมือไปเมื่อไหร่คุณถึงเริ่มพูดได้ แล้วเมื่อมีคนหนึ่งพูดที่เหลือจะต้องหยุดและฟังก่อน ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ อ่ะ จบแล้ว แล้วค่อยไปคนถัดไป ว่าไปตามลำดับก่อนหลังอะไรแบบนี้นะคะ คุณครูก็ต้องมีทักษะเป็น moderator เป็นคนบริหารจัดการบทสนทนา เป็น facilitator ที่จะต้องแบบจัดการการอภิปรายพูดคุยให้ได้นะคะ แล้วก็ต้องฝึกไม่พูดแทรก ครูต้องคว้า teachable moment คือคว้าจังหวะเลย ถ้าใครพูดแทรกคือจะ ปางห้ามญาติขึ้นมาก่อนเลย คือต้องคนนี้ต้องให้เกียรติเขาให้เขาพูดให้จบ แล้วคุณค่อยต่อนะคะ ส่วนใหญ่เด็กจะรับทราบเข้าใจนะ คือเข้าใจว่าบางทีอะเรื่องราวเนี้ยประเด็นเนี้ยอินไงเด็กแบบอินมากแล้วอยากมีส่วนร่วมอย่างเงี้ย แล้วมันทนไม่ไหวมันอยากจะพูดเลยมีไอเดียขึ้นมาในหัวแบบเนี้ยนะคะ เราเองเป็นผู้ใหญ่เราก็เป็นอะเนาะแต่ว่าเรามีทักษะการควบคุมตัวเองเราเข้าใจกติกานี้ตั้งแต่เราเด็กๆแล้วเราก็จะรอได้แล้วก็ทดเอาไว้ในหัว ถ้าเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราใช่ไหมคะบางทีโดนขัดสะดุดลืม ลืมไปแล้วเมื่อกี้จะพูดอะไรไม่รู้แน่พยายามแบบมีสติอะในการสนทนาร่วมกันนะในข้อนี้นะคะต่อมาข้อที่สามคือเรื่องการดูแลความสะอาด ดูแลพื้นที่ในการใช้ชีวิตทั้งเรื่องของการกินเรื่องของการทำงานเก็บให้มันสะอาดเรียบร้อยเหมือนเมื่อแรกเริ่มที่เราก้าวเข้ามาในห้องหรือพื้นที่แห่งนี้นะคะอันนี้ก็สุดยอดทักษะชีวิตพื้นฐานเนาะเป็นการให้เกียรติสถานที่ด้วยเพราะว่าก่อนเราเข้ามาใช้อ่ะมันสะอาดดีเรียบร้อยดีอ่ะแต่ว่าหลังจากเราใช้เสร็จถ้ามันมีขยะเกิดขึ้นเอ้ามันเกิดจากใครใช่ไหมคะพื้นที่ที่ใช้ร่วมกันกับคนอื่นเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบเป็นหน้าที่ที่ทุกคนพึงจะต้องทำให้ได้ครูลี่แบบไม่ปล่อยเลยอะเรื่องนี้นะคะจริงจังมากเด็กๆบางคนที่อยู่บ้านนะคะมีคนทำให้มาคลาสครูลี่เนี่ยอาจจะอึดอัดนิดนึงแต่ว่าเชื่อเถอะว่ามันก็จะดีกับตัวเขาเองนั่นแหละไม่ใช่ดีกับใครนะคะสุดท้ายคือเรื่องของการ respect เพื่อนร่วมชั้นนะคะ respect คุณครูหรือใครก็ตามคุณครูพี่เลี้ยงนะคะที่อยู่ในห้องด้วยกัน respect กันและกันคำว่า respect เนี่ยพูดง่ายเนาะเคารพผู้อื่นแล้วมันทำยังไงเอาเรื่องง่ายๆก่อน เรียกชื่อเพื่อนนะคะด้วยชื่อของเขาไม่ไปเรียกตามบุคลิกลักษณะไอ้แว่นไอ้เตี้ยไอ้อ้วนเงี้ย Gen Y เจอมาหนัก <laughs> เราก็โอเคเราก็ดีลเราก็เติบโตกับมันมาแต่ว่าเราก็ได้เรียนรู้ว่ามันจะดีกว่าถ้าเราเรียกบุคคลด้วยชื่อของเขาทุกคนก็จะแฮปปี้แล้วก็เป็นหนึ่งในบุคลิกภาพที่ดีด้วยนะจุดเริ่มต้นเล็กๆพื้นฐานนะในการผูกมิตรแล้วก็จูงใจคนโอ้ยอันนี้แบบศาสตร์ชั้นสูง advance นะคะเดลคาเนกี้นะคะเออส่งยิ้มสวัสดีเรียกชื่อบุคคลที่เรากำลังคุยด้วยเรื่องเล็กๆแค่นี้ชนะใจไปได้เลยนะนะคะอันนี้เป็นระดับแบบ layer ขั้นสูงแหละแต่ว่ามันโชว์ให้เห็นว่าเอ้ยเราถูก train มาอย่างดีนะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นพื้นฐานในการปลูกฝัง common sense หรือว่าสามัญสำนึกของเด็กๆนะคะให้ปรับตัวเอาไปใช้ในสังคมได้แล้วก็อยู่ในสังคมเติบโตต่อไปได้อย่างราบรื่น